วันนี้พระคุณเจ้าจะขอนำกรรมฐานในเรื่องของธาตุกรรมฐานทั้งสี่ มาจำแนกมาสาธยายให้ฟัง กรรมฐานคือธาตุ กรรมฐานที่พิจารณาธาตุเป็นอารมณ์ กำหนดพิจารณากายนี้แยกออกเป็นส่วนๆให้เป็นว่าเป็นเพียงธาตุสี่ในแต่ละอย่าง ดิน น้ำ ไฟ และก็ลมที่รวมตัวกันอยู่ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา และไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นแต่เพียงธาตุประชุมรวมตัวกันขึ้น ประการที่หนึ่งปฐวีธาตุหรือธาตุดิน ที่มีลักษณะเป็นข้นแข็งเป็นของแข็ง ของแข็งภายในตัว นอกตัวก็มี ของแข็งทั้งภายในภายนอกกล่าวเฉพาะที่เป็นภายในสำหรับกำหนด ขอให้สำเร็จประโยชน์เป็นอารมณ์ของกรรมฐานได้แก่ ผม ขนตามตัวของเราเนี่ยนะเล็บ ฟัน หนัง เนื้อเอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า หรือสิ่งอื่นใดก็ตาม ในตัวของเราที่มีลักษณะ เข้มแข็ง เป็นลักษณะที่เป็นของแข็งเป็นต้น อย่างเดียวกันนี้ เรียกว่าธาตุดิน ผู้ทำกรรมฐานทั้งหลายคือพิจารณา ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือ ธาตุดินที่มีอยู่ในตัวของเราที่เป็นส่วนประกอบ ประการที่สอง อาโปธาตุก็คือธาตุน้ำ ที่มีลักษณะเอิบอาบ ภายในตัวก็มี ภายนอกตัวก็มี แต่เฉพาะที่เป็นภายในสำหรับกำหนด ขอให้สำเร็จประโยชน์เป็นอารมณ์ของกรรมฐานได้แก่ น้ำดี น้ำเสลด น้ำหนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา น้ำตาเปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ เป็นต้น หรือสิ่งอื่นใดก็ตาม ที่มีลักษณะเอิบอาบ อย่างเดียวกันนี้เรียกว่าธาตุน้ำที่มีอยู่ในตัว พึงแยกออกเป็นส่วนที่สอง ประการที่สาม ธาตุไฟคือเตโชธาตุ ที่มีลักษณะร้อน ภายในตัวก็มี ภายนอกตัวก็มี เราพึงพิจารณาเฉพาะที่เป็นภายในสำหรับกำหนด พอให้สำเร็จประโยชน์เป็นอารมณ์ของกรรมฐานอันได้แก่ ไฟที่ยังกายนี้ให้อบอุ่น ไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรมเผาไหม้ ไฟที่ยังกายให้กระวนกระวาย ไฟที่ช่วยย่อยอาหาร หรืออีกหนึ่งนัยยะ ส่วนที่เป็นธาตุไฟก็คือไฟโมหะไฟโทสะ ไฟโลภะที่เป็นส่วนของอารมณ์นามธรรม อันนี้ก็พึงพิจารณาด้วยเช่นกัน หรือสิ่งอื่นใดก็ตามที่มีลักษณะร้อนเป็นอย่างเดียวกันนี้เรียกว่าเตโชธาตุประการที่สี่ ธาตุลม วายโยคือธาตุลมที่มีลักษณะ พัดผันเคร่งตึง ภายในตัวของเราก็มีภายนอกตัวก็มี กล่าวเฉพาะที่เป็นภายในสำหรับกำหนดกรรมฐาน อันได้แก่ ลมพัดขึ้นเบื้องบนตีขึ้นตามร่างกายตามตัวลมพัดลงเบื้องล่าง ลมในท้อง ลมในลำไส้ ลมซ่าไปตามตัวแล้วก็ลมหายใจ หรือสิ่งอื่นใดก็ตาม ที่มีลักษณะพัดผัน พัดพาเลื่อนเคลื่อนไปอย่างเดียวกันนี้ ตัวอย่างธาตุที่แสดงข้างต้นนี้ ทั้งหมดทั้งปวงเรียกว่า ธาตุซึ่งเขาก็มีชื่อของเขาตัวเราเป็นส่วนประกอบกันเข้ามาเรียกว่าคนแต่ถ้าแยกไปแล้วเป็นธาตุ อันเป็นกรรมฐานที่พึงพิจารณา ในปฐวีธาตุมีสิบเก้าอย่างที่เป็นของแข็งเรียกว่าธาตุดิน ธาตุน้ำมีสิบสองอย่าง เติมมัทลุงคือมันสมองลงไป ก็เป็นข้อสุดท้ายในปฐวีธาตุรวมเป็นอาการสามสิบสอง เรียกว่าทวติงสาการคืออาการสามสิบสอง ท่านทั้งหลาย อันว่าธาตุกรรมฐานนี้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธาตุมนสิการคือธาตุมนสิการ นั่นหมายความว่าธาตุที่เราทั้งหลาย พึงพิจารณา มนสิการก็คือใส่ใจพิจารณา หรือ จตุธาตุววัฏฐาน การกำหนดธาตุทั้งสี่ เป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อผู้ทำกรรมฐาน กำหนดพิจารณาธาตุทั้งสี่ด้วยสติและสัมปชัญญะ คือการกำหนดรู้ ความรู้เท่าทัน มองเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมสลายไป ในกายและตระหนักว่า กายนี้สักแต่ว่ากายเป็นธาตุมารวมตัวกัน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาคือแยกส่วนออกทั้งตัวเราและบุคคลอื่น ถ้าพิจารณาในทำนองนี้ในลักษณะแบบนี้ จะเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือ สติปัฏฐานสี่ข้อที่หนึ่ง เรียกว่าธาตุมนสิการปัปพะ ในธาตุกรรมฐานยังมีอีกสองอย่าง จากธาตุสี่เป็นห้าหกอันได้แก่ อากาศธาตุ นั่นก็คือธาตุที่มีลักษณะเป็นช่องว่าง ภายในตัวของเรา ภายนอกตัวก็มีกล่าวเฉพาะภายใน สำหรับกำหนด ขอให้สำเร็จประโยชน์เป็นอารมณ์ของกรรมฐานได้แก่ ช่องว่างตามหูช่องว่างตามจมูก ช่องว่างในปาก นะ ช่องว่างแห่งอวัยวะทั้งหลาย หรือที่อื่นใดที่มีลักษณะช่องว่างอย่างเดียวกันนี้ ประการที่หกยังมีอีกอย่างคือวิญญาณธาตุ คือธาตุที่มีลักษณะเป็นเครื่องรู้แจ้งแห่งอารมณ์ กล่าวคือวิญญาณทั้งหก ตา หูจมูกลิ้นกายและก็ใจ ตรงนี้แหละท่านทั้งหลายผู้ฟังกรรมฐานส่วนมาก ในขณะที่เห็น เราก็สำคัญผิดว่าเราเห็นแท้จริงแล้ว เป็นตาเขาเห็นหรือจักขุวิญญาณธาตุ ธาตุรู้ทางตา หูได้ยินเสียงในขณะนี้ ก็ไม่ใช่เราได้ยิน ถ้าตามความเป็นจริงแล้วคือโสตวิญญาณธาตุคือธาตุรู้ทางหูที่เขาทำงาน ดังนั้น สรุป ในเรื่องธาตุ ก็คือ ปฐวีธาตุธาตุภายในได้แก่ส่วนที่เป็นของแข็งที่กล่าวมานั้น สองอาโปธาตุ ธาตุน้ำภายในได้แก่สิ่งที่อาบเอิบซึมซาบไปในกาย สามเตโชธาตุธาตุภายในกายที่อบอุ่นถึงความเร่าร้อน การเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ในร่างกาย สี่วายโยธาตุธาตุภายในกายคือลมที่พัด ที่ผันไปที่ผวนไป อากาศธาตุ คือความว่างความโปร่งแม้แต่ในกายเราก็มีช่องว่างอยู่ วิญญาณธาตุ ก็คือความรู้ชัด ในสุขบ้างในความทุกข์บ้าง อสุขไม่ทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง อาศัยผัสสะเป็นที่ตั้ง ถึงเห็น ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม อากาศ วิญญาณธาตุด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราครั้นเห็นแล้วท่านทั้งหลายจะเบื่อหน่ายและจิตจะคลายจากความกำหนัดลงได้